นี่นะคะ มื้อเย็นของเด็กๆกำลังจะเตรียมให้ข้าวน้องๆกันแล้วกินข้าวไหม กินข้าวไหมคะ วันนี้นั่งลงลูกนั่งลงหนูเล็กกว่าเพื่อนน่ะเพิ่งมา ต้องคอยนะ ขอมือหน่อย ขอมือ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  <laughs> อลหม่านมื้อเย็น เอานั่งรอค่ะทุกคนใครกินนั่งรอเก่งมากโอเชียนเก่งมากวันนี้เอาชิก้านั่งคง นั่งลงเก่งมากมาใส่ข้าวกัน มีเด็กดื้อใส่คอกไปก่อน มาใส่ข้าว ชิก้าคอยคอย คอยนั่งลง นั่งลงคอย นั่งลงคอยก่อน วันนี้มีผักนึ่งด้วยนะคะ ใส่ผักนึ่ง ชิ้นใหญ่ให้ไข่หวาน ชิ้นน้อยๆให้เด็กน้อย เชียน จะได้มีสีสัน เฮ้ยเฮ้ยออกมาแล้วว่ะ <laughs> คอยคอยคอย นั่นนั่นมันออกมาแล้ว ออกมาก็จะสวบเลยออกมาก็จะสวบเลย ไม่ได้ลูกคอยคอยคอยก่อนคอยก่อนคอยก่อนหิวรู้หิวรอก่อนลูกแป๊บนึง คอยก่อนนะคะ ใส่น้ำนิดนึง ข้าวจะได้นิ่มๆนิดนึง ใส่น้ำหน่อย ชึบ เช่นคอยก่อนลูก ลมแรง น้ำมันปลาแซลมอน ชึบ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  ชึบชึบ จุก นี่นะคะ เมนูมื้อเย็นของเด็กๆน่าทานไหม หนึ่ง เฮ้ยยังไม่สองเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า10มา มีคนไม่คอยเด็กน้อยไม่คอยนั่งคอย เอา จ้า โอเชียน ไข่หวานบอนนี่ไปไหนแล้ว มาตาหนูแล้วตาหนูแล้ว โอ้ยเหนื่อย ต้องใช้เสียงบอกให้คอยคอยคอยเสียงแหบหมดแล้วนี่ กินใหญ่เลย ขนาดเอาชามให้ใหญ่ขึ้นหน้าก็หายอยู่ดีบอนนี่ เอาแย่งพี่อีกไม่เอา ห้ามแย่งหมดแล้วคือหมดค่ะ กินหมดเกลี้ยงตัวแรกเลย คอยคอยคอยพี่กิน ดูหมาหิวว้าย <laughs> ดูเขากินกันหมดเอ้ยลูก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  อยากกินมากเลย คนกินหมดแล้วนะคะ เหลือไข่หวานเลยต้องตั้งโต๊ะ ดูบอนนี่
อะไร
ดูบอนนี่ดิ เขากินกันหมดแล้วดูบอนนี่มันแย่งไข่ ดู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  ดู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 
จริงจ้า
มาดิ เอาโดนกัดแล้วเอาเออไข่ห่วง
ใครกัด
ไข่ไม่ยอมไข่เริ่มขู่แล้วเห็นไหมบดอ่ะ เอา จะได้รู้มั่งห่วงชามข้าวเก่งมากไข่ <laughs> รักษาชามข้าวตัวเอง
ไม่รู้ เอามาทำไมยังไงให้มันถึงเกิด
พอแล้วลูกให้พี่ไข่กินมั่งลูก ไข่กินข้าวให้เสร็จก่อนลูก <laughs> ดูวันนี้ กินให้เป็นสุข เอากินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเดี๋ยวห่วงเล่น ไข่กินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยไป เร
เร็ว็เร็วเร็วจะได้ไม่ได้
ว
เร็วสวย เร็วเร็วคนเก่ง
เร็วอีกหน่อยเร็วหมดแล้ว
เร็วเร็วคนเก่งเดี๋ยวไม่เจอหมายยังไงเนี่ย
<laughs> หมดแล้ว ให้บัวพาไปเล่นไปเร็วไป
ใคร ใคร ต้องไปที่โบ๊ท
อ้าวเก่งมาก
มา
มาไข่มาแม่ให้โยนให้
แม่โยนก็
หนึ่งสองสาม ไป
แม่โยนไกลๆหน่อยดิ
ก็ต้องอย่างนั้นแหละตะครุบเอา ดูวันนี้
โอ้ยมันจะมาหาโบ๊ทอ่ะ เฮ้ย
เอาบดไว้
แย่
คอยคอยค่ะคอย
เอาระดับไป
เก่งมาก